ครับสวัสดีครับนักวิ่งทุกท่านอาจารย์บุญมา รุ้งมโนชัยนะฮะก็วันนี้คุณบอย
ครับ
ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะมาสัมภาษณ์อาจารย์ที่สนามพนัสนะฮะเรื่องเกี่ยวกับว่านักวิ่งจะลงบางแสน 42วันนี้ก็จะคุยกันเรื่องเกร็ดความรู้ว่าเราจะฝึกยังไงให้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะฮะว่า คนที่จะใช้ตารางวันนี้ของอาจารย์เนี่ยจะต้องผ่านมินิกับ half มาแล้วหลายๆปีนะฮะไม่ใช่ว่าไม่เคยวิ่ง
ครับ
mini half มาแล้วอยู่ๆจะโดด MARATHON เลยแล้วก็เวลาเป้าหมายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
นะฮะ
ก็ขอเคล็ดลับอาจารย์การวิ่ง MARATHON แล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงบางแสน42ครับอาจารย์
ครับ ครับ
ครับ
เคล็ดลับของอาจารย์นะก่อนอื่นอาจารย์ขอปูพื้นนิดนึงว่า
ครับ
การที่นักวิ่งจะวิ่ง MARATHON ได้ดีหรือเวลาตามที่เราเป้าหมายที่เรากำหนดนะเราต้องมีพื้นฐานมาก่อนเพราะทุกคนเวลาซ้อมเนี่ย นักวิ่งรุ่นใหม่ บางทีใจร้อนไปวิ่งมินิหรือ half เวลายังไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้มันจะมีสูตรง่ายๆ
อืมครับ
เช่นว่านักวิ่งคนหนึ่งวิ่ง half 1 ชั่วโมงครึ่งเอา1 ชั่วโมงครึ่งบวก1 ชั่วโมงครึ่งเข้าไปก็เป็น3 ชั่วโมง
ครับ
แล้วบวกไปอีก15กับ20 นาทีสูตรนี้จะใช้ได้เป๊ะเลยนะฮะแต่นี้ถ้านักวิ่งที่ยังไม่เคยผ่าน
อืม
half มาแล้วเนี่ย ตัวนี้มันจะไม่สามารถกำหนดเวลาของ MARATHON ได้แต่นี้ตารางของอาจารย์เนี่ยถ้าคนที่ผ่าน
ครับ
mini half มาแล้วจนพูดง่ายว่าวิ่งจนเขาเรียกว่าสถิติที่ดีแล้วเนี่ย
ครับ
คุณจะสามารถกำหนด MARATHON เวลา MARATHON ได้เลยอาจารย์รับประกัน
อืม ครับ
นะฮะ
ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยครับอาจารย์เราควรจะฝึกซ้อมอะไรกันบ้างครับ
ในหนึ่งสัปดาห์เอาก็จากของอาจารย์นะฮะ
อ่าครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีโค้ชเยอะตารางซ้อมเยอะ
ได้ครับ
ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยของอาจารย์นี่ จะซ้อมไม่อาจารย์จะซ้อมไม่เยอะนะฮะเพราะรุ่นใหม่เห็นซ้อมกันเนี่ยบางคนนี่ซ้อม ตกอาทิตย์หนึ่ง200 โลเดือนหนึ่งประมาณ 600-700 โลนะฮะแต่ของอาจารย์เนี่ยแค่
ครับ
สวัสดีครับหมอจีสวัสดีครับ ของอาจารย์นี่จะแค่ง่ายๆนะฮะ
ครับ
จันทร์พุธศุกร์ easy ซึ่งมันไปตรงกับของครูดิน
อืม ครับ
เราต้องมีวันพักกล้ามเนื้อเดี๋ยวอาจารย์บอกทำไมต้อง
ครับ
easy ทำไมต้อง
ครับ
tempo
ครับ
interval เพราะเดี๋ยวนี้นักวิ่งจะใช้คำภาษาอังกฤษนี่หมด
อืม
อาจารย์ก็ต้องพัฒนามาใช้คำพวกนี้
ครับ
การวิ่ง easy คือการวิ่งที่เป็นการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ
ครับ
แต่นักวิ่งที่วิ่งเร็วทุกวันวันละ 20-30 โลทุกวันสวัสดีครับ ปรากฏว่าพอวันวิ่งจริงอ่ะมันไม่ประสบความสำเร็จเราไม่สามารถทำ
อืม
new BP ได้เพราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่าตารางซ้อมอาจารย์บางคนบอกแค่นี้นะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ก็จะย้อนกลับไปของอาจารย์ก่อนว่าตอนอาจารย์วิ่งที่ว่าดีที่สุดตอนอายุ50เนี่ย
ครับ
MARATHON ขอนแก่นอาจารย์วิ่ง2 ชั่วโมง 49 49 นาทีนะฮะแต่อาจารย์ใช้เวลาฝึก
2 ชั่วโมง 49ครับ
MARATHON มา10 ปีนะ
อืม
แล้วก็อายุ55อาจารย์วิ่งกรุงเทพเนี่ยเพราะอาจารย์วิ่งมาทุกปี
ครับ
จะได้แชมป์กรุงเทพขอนแก่นสงขลา MARATHON พวกนี้แล้วก็กรุงเทพพัทยาสงขลาขอนแก่นจะได้ที่1ทุกปี
ครับ อืม
อายุ50กว่า55อาจารย์ก็จะวิ่ง MARATHON แค่3 ชั่วโมงเอง
ครับ
ถ้าเรามีพื้นมาก่อนแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดความแข็งแรงเราจะได้รอบขาได้ระบบหายใจ
อืมครับ
นะฮะตอนนี้เข้าตารางซ้อม MARATHON เลย
ครับ
ใน1อาทิตย์7วันอาจารย์จะแบ่งงี้ฮะจันทร์พุธศุกร์เป็นวัน easy ฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะฮะจำง่ายๆวันอังคารเป็นวัน
จันทร์พุธศุกร์อาครับ 3วัน
long run ก็คือสร้างกล้ามเนื้อเราจะได้ความอดทน
ครับ
การสร้างกล้ามเนื้อของอาจารย์เนี่ยง่ายๆฮะไม่ต้องดู pace อะไรเลยเพราะในการอาจารย์เนี่ยฮะ
อืม อาจารย์ไม่ได้ใช้นาฬิกา
ถ้าจะดู ไม่ได้ Garmin นะฮะของอาจารย์ใช้นาฬิกาธรรมดา 350 บาทเพราะตัวมันใหญ่
อ่า ครับ ครับ
นะฮะอาจารย์จะดูว่าวิ่งกิโลเท่าไหร่แค่นั้นเอง
ครับ
ปัจจุบันนี้ วิทยาการสมัยใหม่วิทยาศาสตร์อะไรการกีฬาพวกนี้เข้ามาเยอะมี Garmin ช่วยนี่อาจารย์ว่าดีมาก
อืม ครับ
ทำให้นักวิ่งเนี่ยโอกาสที่จะน็อก DNF หรือชนกำแพงได้น้อยถ้าเขาซ้อมไปกิโลละ6ก็วิ่ง6 กิโล4ก็วิ่ง4 แต่ไม่ใช่บอยสวัสดีครับแต่ไม่ใช่เราซ้อมไปกิโลละ6แล้ววันจริงเราไปวิ่ง5หรือ 4อันนั้นจะ
อืม อืม ครับ อาอืมๆๆ
DNF นะฮะอาจารย์จึงบอกว่าตัวนี้ดีแต่อาจารย์แนะนำเสริมนิดนึงสมัยอาจารย์วิ่งเนี่ยจนปัจจุบันเนี่ย
อืมครับ
นักวิ่งถามอาจารย์เวลาบอยไปสัมภาษณ์อาจารย์ตามงานมาอาจารย์เพจอะไรอาจารย์ไม่มีเพจนะฮะแต่อาจารย์จะจับความรู้สึกดูจาก
ครับ อืม
นักวิ่งหลายคนจะเห็นอาจารย์ว่าทำไมอาจารย์หายใจดังหนึ่ง
ครับ
หรือว่าอาจารย์วิ่งไปเนี่ยแข่งไปอาจารย์คุยไปได้ด้วย
ครับ
ตรงนี้คือเกิดจากประสบการณ์ที่อาจารย์ฝึกมา เขาเรียกอะไรนะ
อืม
อาจารย์จะ ฟังเสียงหายใจตัวเองฮะ
ครับ
นักวิ่งหลายๆท่านที่ไปพัทยา
อืม
แล้วกลับมาบ่นว่าอากาศร้อนฝนตก
อา ครับ
ลงอุโมงค์ที่สูง วิ่งคุมเพจไป
มีเนิน <chuckles>
คุมเพจไปอะดีแต่อาจารย์เสริมนิดนึงลืมฟังเสียงหายใจตัวเอง
อืม
ซ้อมไป pace 4ก็วิ่ง pace 4 น็อกเลย30โลซ้อมไป
ครับ
pace 5ก็วิ่ง pace 5น็อก
อืม
แต่ลืมฟังเสียงตัวเองอาจารย์แนะนำนิดนึงว่านักวิ่งที่จะวิ่งได้ดีนะอาจารย์ว่า Garmin นะดีแล้ว
ครับ
แต่เสริมนิดนึงเวลาเราซ้อมหรือลงคอร์ดหรืออะไรเนี่ย เราพยายามฟังเสียงตัวเรา
ครับ
มันจะบอก
ครับ
เพราะถ้าเราวิ่งเรื่อยๆเนี่ยมันจะบอกเลยว่าตรงนี้ต้องผ่อนตรงนี้ต้องขึ้นตรงนี้ต้องลง
อืมอืมครับ
นะฮะอันนี้อาจารย์เสริมนิดนึงแต่นี้เมื่อกี้พูดต่อเรื่องตารางซ้อมอาจารย์จันทร์พุธศุกร์ก็ easy
อื ม ครับจันทร์พุธศุกร์อาครับแล้ววันอังคาร
เป็นการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ
ครับ
วันอังคาร long run long run เพื่ออะไร
ครับ
long run เพื่อให้เกิดความอดทน
ครับ
ให้เราถึงจุดที่เรากล้ามเนื้อมันเขาเรียกนะพอเราซ้อมวิ่งนานๆยาวๆที่มันคลายกรดแลคติกออกมา
ครับ
เราจะปวดกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นนักวิ่งวิ่งแล้วบอกไม่ปวดไม่เมื่อยไม่เหนื่อยพวกนี้พัฒนาน้อย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนักวิ่งมันจะมีศัพท์คำว่าถ้าคุณอยากจะวิ่งให้เร็ว
ครับ
คุณต้องวิ่งให้เหนื่อย
ครับ
เหนื่อยแล้วพักแล้วก็เหนื่อยแล้วก็พักเขาเรียก
ครับ อืม
interval แต่นักวิ่งไม่รู้พอเหนื่อยไม่เอาก็ถอยอาจารย์บอกทำไมไม่วิ่งเร็วขึ้นอาจารย์เหนื่อยครับนะฮะ
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีจันทร์พุธศุกร์
เป็น easy ครับ
เป็น easy วันอังคารเป็น long run
Long run ครับ
แล้วก็วันพฤหัสเป็น interval
ขอแทรกนิดนึงครับอาจารย์อย่างวันอังคารเนี่ย long run เราควรที่จะ long run เป็นนาทีหรือว่าเป็นระยะกิโลหรือว่าควรที่จะเท่าไหร่ครับ
เป็นระยะทางครับ
เป็นระยะทางครับ
ของอาจารย์นะแต่ว่าของคนอื่นอาจารย์ไม่ทราบ
ครับของอาจารย์นี่ใช้กี่กิโลครับ
ที่ อาจารย์เริ่มที่20เพราะเราวิ่ง half มาอยู่ตลอดถูกไหมฮะเราซ้อมมา
ครับ ครับ
half มาเป็นแข่ง half มาเป็นหลายๆปีแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าเราดูเป็นกิโลง่ายกว่าเพราะอาจารย์จะไม่มีเป็นเขาเรียกนะจับเวลาอะไรเงี้ยหรือว่าดูเป็นนะอาจารย์จะดูว่าวันนี้สมมติว่าวันนี้สตาร์ทที่20โล
ครับ อาครับ ครับ
ตาราง MARATHON อาจารย์จะเริ่มจาก 20 โล ใช้เวลาของเดี๋ยวนี้ก็จะเป็น4 เดือน 16 อาทิตย์แต่ตารางซ้อมอาจารย์แค่
ครับ ครับ
3 เหตุผลคือเมื่อซ้อมเยอะร่างกายมันกรอบ
ครับ อืม
วิธีซ้อม อาจารย์ไม่จำไม่ได้ว่าใครเป็นคนบอกอาจารย์ เราจะต้องซ้อมเป็นฐานเป็นพีระมิดขึ้นไปให้ถึงจุดสุดยอด peak เขาเรียกจุด
ซ้อม พีระมิดอืมครับ
peak จุดสูงสุด แต่นักวิ่งบางทีซ้อมจนเลยจุด peak แล้วลงพอวันแข่งเนี่ยมันจุดลงแล้ว ร่างกายมันกรอบแล้วเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้
อืมครับครับ
new PP หรือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
นะฮะก็เลยแนะนำว่า ของอาจารย์นี่แค่3แต่บางคนเดี๋ยวนี้สมัยใหม่เห็นก็ซ้อม4อาทิตย์กันละ4 เดือน
อืม ครับ
16อาทิตย์
16เอ่อ
เดือนแรกอาจารย์เอาเริ่มเลยนะ long run
ครับ
วันอังคารแรก20 โล
ครับ
20 22 24 26อาทิตย์ละครั้งเดียว
ไล่ก็คือวันอังคารครับ
ทุกวันอังคาร 20 22 24 26นะฮะ
ครับ ครับ
เอา long run ก่อนนะพอเดือนที่2เดือนแรกจบไปแล้ว4 อาทิตย์เดือนที่2เมื่อกี้22
ครับ อ่า
24 26 28 30 32 34จะขึ้นอาทิตย์ละ2 โล
24 26ครับ อ๋อ ครับ
ของอาจารย์จะไม่ขึ้นเยอะซึ่งไม่ตรงกับของขออ้างของครูดินนะ
ครับ ครับ
ครูดินก็จะขึ้นแค่10หรือไม่ถึง 10% การ
ครับ
long run นะเช่นวันนี้เราวิ่ง10โลพรุ่งนี้เราอาทิตย์หน้าเราจะไม่เกิดโดดไป 20 ไม่เกิน 10% เพราะฉะนั้น
อืมอืมครับ มาไม่เกินไม่เกิน 10% ครับ
ของอาจารย์จะ2โลเนี่ยตลอดเลยอาจารย์ก็ฝึกมาก็คือเหมือนว่าเราได้จากประสบการณ์ที่ว่าอาจารย์ซ้อมมาแล้วเราลองผิดลองถูกมาเพราะอาจารย์เคยซ้อมถึง
เออ ครับ
45-50 โลก็เคยแล้ว
ครับอืม
แต่พอถึงวันจริงนี่เละเทะหมดเลยเพราะร่างกายเรากรอบแล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แนะนำว่าเดือนแรก 20 22 24 26 พอเดือนที่2ก็ขึ้นไปที่ 28 28 30 32 34 พอเดือนสุดท้ายก็จะเป็น36
4 26ครับ ครับ 8 30 32 34ครับ
36 36 6ยืน
อ๋อยืนที่36ในการ long run วันอังคารครับ
4 ครั้ง ทุกวันอังคารนะฮะแต่นี้ก็จันทร์พุธศุกร์
อืมครับ
easy
ครับ
วันอังคารเป็น long run
long run
interval วิ่งวันไหน
วัน
การวิ่ง MARATHON มันใช้3อย่าง
ครับ
easy tempo interval
ครับ
interval ใช้วันพฤหัส
ครับ
เพราะว่าวันจันทร์พุธศุกร์เราเบาเลยใช่ไหมฮะอังคาร
ครับ
long run ใช่ไหมแล้วก็ได้พุธพักเบาๆเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อ
ครับ พุกพักอืมครับเป็นสี่ครับ
พฤหัสก็จะเป็น interval 1,000 เมตร
ครับ ครับ
อาจารย์แนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับ400บางคนบอกว่าให้ร่างกายมันไม่จำ
ครับ อืม
เพราะเดี๋ยวนี้จะมีสูตรอะไรเยอะแยะหมดเลยไปลงคอร์ดสั้นถามว่าดีไหมดีเราจะวิ่งเร็วแต่ข้อเสียคือเราจะน็อกกิโล30
ครับ อืม เราจะไม่ทนใช่ไหมครับ
มันจะไม่ทนฮะเพราะเราจะไปสร้างกล้ามเนื้อแดง
อ่าครับ ครับ
คอร์ดสั้นเนี่ยที่อาจารย์โดนมา400เนี่ยเพราะอาจารย์เอาคอร์ด400ไปใช้ตอนมาเล400เหมาะสำหรับ10กับ21โล
อืม
30โลแรกวิ่งเร็วมากเลยอาจารย์ไป pace ไม่ถึง4
อืม
10 โลอาจารย์วิ่ง38
ครับ
pace
ครับ
3ตอนอายุ40นะเสร็จแล้วมันเป็นน็อกเอากิโล30จนตอนหลังรู้ว่าโอ้มันเร็วไปเพราะฉะนั้นการลงซ้อมตาราง
อืม
MARATHON ทุกอย่างต้องเปลี่ยนเป็น MARATHON
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น long run เป็น tempo เป็น interval
ครับ
นะฮะก็วันพฤหัสก็จะเป็น interval 1,000 เมตร10เที่ยว
ครับ
เรื่องเวลา pace บางคนถามว่าอาจารย์แล้ว pace อะเวลา
อืม
เราวิ่งให้เร็วกว่าที่เราแข่ง เช่นว่า MARATHON เราจะวิ่ง 3 ชั่วโมงครึ่ง pace 5 เพราะฉะนั้นมา
ครับ pace 5
interval 1,000เมตร เราต้องวิ่งให้ต่ำกว่า pace 5เช่น pace 4 อย่างอาจารย์จะวิ่ง
ครับ
MARATHON อาจารย์จะวิ่งไม่เกิน 3 ชั่วโมง pace 3 pace 4มันจะออกมา 2 ชั่วโมง 49 อาจารย์จะลง1,000เมตรอยู่ที่
ครับ pace 4 pace 4 อ่าครับ
3 นาทีกิโลละ 3 นาที 20 10 เที่ยว
3 นาที 20 10 เที่ยว
1เที่ยวพัก 4 นาทีแต่รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้
ครับ
1 เที่ยว1,000เมตรพัก 2 นาที
ครับ
ก็จะเป็นสูตรของแต่ละอาจารย์นะฮะแต่ว่าของอาจารย์อาจจะพัก 4 เพื่อ
อ่าครับ พัก 4
เหตุผลว่าถ้าเราลงไป1,000เมตร สมมติว่าเราลงไป 3 นาทีครึ่ง
ครับ
แล้วรอบต่อไปเราพัก 2 นาทีทำไม่ได้
อืมอ๋อครับ
เพราะว่าเรายังพักไม่พอ ใช่ไหมฮะ
อืม
เนี่ยนี่คือสูตรของอาจารย์ลองดูฮะนักกีฬาลองไปฝึกดู แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อทางคุณบอยมาแล้วอาจารย์อาจจะเขียนเป็นตารางซ้อมส่วนตัวให้นะฟรีทุกอย่างอาจารย์เขียนให้นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
ยินดีว่าเราเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้หรือแนะนำกัน
อืมครับ
นะฮะแล้วก็นี่เราได้ interval ไปแล้วได้ long run ไปแล้วได้
ครับได้ long run ไปแล้วได้ interval ไปแล้ว
long run ได้ interval ได้ easy ไปแล้ว
ได้ easy ไปแล้วครับ
แต่นี้ทำไมต้องมี tempo
ครับ
การวิ่ง tempo ก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เวลาวิ่ง MARATHON มัน42โลเราจะไปตลอดโดยไม่พักถูกไหมฮะแต่นี่นักวิ่งส่วนใหญ่พอไปแล้วมันชนกำแพงมั่งอะไรมั่งเหตุผลเพราะว่าไม่มี
ครับ อืม
tempo
ครับ
tempo ของ MARATHON คือจะต้องระยะ21โล
tempo ก็คือจะเหลือวันอาทิตย์ถูกไหมครับ
ถูกต้อง
ครับ
นั่นแหละ
ครับ
เราจะต้องวิ่ง tempo อย่างน้อยให้ได้เดือนหนึ่ง2หรือ3ครั้ง
ครับ
ที่อาจารย์ใช้มานะ tempo ของอาจารย์เนี่ยบางคนบอกคุม pace หรือว่าวิ่งให้ต่ำกว่าแข่งจริงอะไรเงี้ยแต่ของอาจารย์คือ อาจารย์จะวิ่งตามความรู้สึกอาจารย์ไปเลย เช่น21 โลแต่ก่อนอาจารย์วิ่งชั่วโมง
อืม
20 นาทีซึ่งมันออกมา
ครับ
pace ประมาณ3ครึ่ง 3กว่า
ครับ
3.5 อะไรเงี้ย บางคนก็บอกว่า แต่ว่ามันต้องใช้เวลาไง เพราะอยู่ๆเราจะไปวิ่ง3ครึ่งเลยไม่ได้เพราะฉะนั้นที่อาจารย์บอกมันจะต้องมีพื้นจาก
ครับ ครับ
10 ไป 21 มา
อ่าฮะอืมครับ
เพราะ 10 โลอาจารย์วิ่ง 3 4 มัน pace 3ครึ่ง 3 นาทีครึ่งถูกไหมฮะ
ครับ อืม
มันจะออกมา 3 4 นาที half อาจารย์จะวิ่งอยู่ชั่วโมง 20นะฮะ
ชั่วโมง20ครับ
จนอายุ 50อาจารย์ก็ยังวิ่งอยู่ชั่วโมง 25 เพราะฉะนั้นไอ้สูตรที่ว่า
ครับ
half 2 half บวกกันแล้วบวก15ทีไม่อันนี้ไม่เกี่ยว
อ่าอ่า
เพราะถ้าเอาชั่วโมง25บวกชั่วโมง25มันต้องออกมา2ชั่วโมง 50 อาจารย์วิ่ง2ชั่วโมง49อาจารย์ก็ยังงงว่า
อ่าครับ
half หลังอาจารย์เร็วกว่า half แรก
อ่า
ถูกไหมเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเรา
ครับ
แต่ว่าไอ้สูตรพวกนี้มันก็คือเป็นสูตรที่ว่าเขาเรียกนะมันเป็นสูตรที่คนส่วนใหญ่ใช้อย่างนี้
เป็นการคำนวณคร่าวๆกันของคนกลุ่มกลางกลุ่มใหญ่ครับอืมครับ
คร่าวๆว่าสมมติว่า100 คน มันอาจจะใช้ได้90 คนหรือบางคนอาจจะไม่ได้อาจจะเกิน
อืมครับ
บางคนอาจจะใช้แบบวิ่งไม่ถึงเวลาไม่ถึงเนี้ย
ครับ ครับ
ตรงนี้อาจารย์ก็คือบอกเป็นคร่าวๆที่ว่าอาจารย์ซ้อมมาอย่างนี้นะประสบการณ์อาจารย์ก็29
ครับ
ปีเริ่มวิ่งในอายุ 40นะฮะ
อืมอาจารย์
มาประสบความสำเร็จ MARATHON เอาอายุ 50 นะ
50อืม
เพราะฉะนั้นใครที่วิ่ง MARATHON อาจารย์ขอให้ใจเย็นๆนะเพราะว่าบางทีเราโอ้เราซ้อมตั้งหนัก
ครับ
เดือนหนึ่งเราซ้อมอาทิตย์ละ200
อืม
โล
อืม
เดือนหนึ่งรอบไป 700-800 โลเนี่ย
700-800 อืม
ทำไมวิ่งไม่ดี การวิ่ง MARATHON อาจารย์ว่ามันเป็นสิ่งที่ยากยากกว่า
ครับ
mini half เพราะว่าบางคนเข้าใจว่าเราวิ่ง
ครับ
pace เนี่ยต้องถึงจริงๆไม่ฮะ
อืม
บางคนก็ไปเสร็จเอา30 35โลนี่
ครับครับ
น็อกหมดละ
อืม
ตรงนี้
มันมีตัวแปรเยอะเหมือนกันนะครับมันมีตัวแปรเยอะครับ
มีเรื่องอากาศ เรื่องพื้นที่เขาหรือว่าเรื่องความชื้นพวกนี้แล้วก็สภาพร่างกายเราวันที่วิ่งมันสมบูรณ์แค่ไหน
ครับ ครับ อืม
นะฮะตัวนี้
ครับ
นะฮะอาจารย์ก็ฝากเกร็ดเล็กๆน้อยๆเอาไว้ว่าถ้าท่านลองดู
ได้ นั้นผมรบกวนถามอาจารย์อีกอย่างหนึ่งอย่างคำว่า easy ใน3วันจันทร์พุธศุกร์เนี่ยครับ easy เราควรที่จะใช้เป็นเวลาหรือว่า easy pace ยังไงครับ
ตัวอาจารย์นะ easy อาจารย์คือการวิ่งแล้วคุยกัน
อ่าครับ
ที่เวลายูทูบเบอร์หลายคนที่ว่ามาวิ่งกับอาจารย์อ่ะเนี่ยฮะคืองี้คำว่า easy เนี่ยคนอื่นเขาอาจจะดูเป็น pace
ครับ
เท่านี้เท่านี้
ครับ
pace 5 pace 6 pace 7เดี๋ยวนี้ยิ่งมีอะไรโซน2ใช่ไหมโซน 2อะไร
ครับ ใช่โซนสองอ่าครับ
แต่ของอาจารย์คือวิ่งไปคุยไปได้
คุยไปก็คือ
คุยไปรู้เรื่อง
pace สบายๆ
แต่ถ้า interval กับ tempo นี่ก็คุยได้นะ
ใช้เป็นเวลาหรือเป็นกิโลดีครับอาจารย์ครับเป็นวัน easy
ของอาจารย์ easy น่าจะเป็นของอาจารย์นี่เป็นกิโล
ครับ
ของอาจารย์ไม่จะไม่ค่อยเน้นเวลาอาจารย์ซ้อมเพราะว่า เขาเลยนะ อาจารย์จะจับความรู้สึกที่ความเหนื่อย
ครับ
อย่าง long run เนี่ยบางคนบอกว่าอาจารย์ต้องเอาเป็นกี่นาทีบางคนล็อกเวลานะ
ครับ
ตัวอาจารย์แนะนำว่าการซ้อม long run ถ้าจะให้ได้ผลจริงอย่าไปล็อก
อืม
สมมติว่าวันนี้เรา30โลวิ่งให้ครบ
ครับ
เวลาช่างมัน
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้เด็กๆใหม่ๆก็จะวิ่งไป10โลกดเวลาหยุด
อ่า
แล้วพอเริ่มใหม่ก็กดแต่ของอาจารย์ไม่
ครับ ครับ
ปล่อยเวลา run ไปเลย
ปล่อยไปไหลไหวเท่าไหวไหววันนั้นไหวที่เท่าไหร่ได้ยังไงก็คือเอาระยะตั้งแล้วก็คือไปตามทางนั้นครับ
วิ่ง ถูกต้อง long run ไม่ต้องไปเอาเวลาเอาให้ครบระยะทางเพราะเราต้องการสร้างกล้ามเนื้อแดงความแข็งแรง
ครับ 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 อืม
ความอดทน
ครับ
การวิ่ง MARATHON คือเราจะทำไงให้เราวิ่งได้ต่อเนื่องติดต่อกันกิโลแรกถึง42โดยไม่เดิน
อืมครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้น easy ก็คือ มันเป็นการ เดี๋ยวนี้ยิ่งง่ายยิ่งรู้ว่ามันเป็นการฟื้นฟูเพราะฉะนั้นวิ่งไปคุยกับเพื่อนง่ายๆเลยอาจจะวันหนึ่งไม่เกิน8โล
ครับ ครับ 8 กิโลอืม
ตาราง MARATHON อาจารย์จะง่ายเพราะอะไรรู้ไหมครับการที่วันจันทร์พุธศุกร์เราซ้อมหนักเนี่ยวันพฤหัสไม่มีทางลง1,000 เมตร3นาที20ได้เข้าใจความหมายไหมเพราะเราใช้ไปแล้วเมื่อวานเพราะฉะนั้นวันนี้เราเบาเพื่อพรุ่งนี้เราจะวิ่งดี
เออ ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเร็วทุกวันวันละ20 20แต่ปรากฏว่าพอวันแข่งจริงไม่สามารถทำความเร็วได้เพราะ มันมีแต่เขาเรียกนะมันมีแต่
อืม
long run อ่ะมันไม่มี
ครับ
tempo ไม่มี interval
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี ในหนึ่งอาทิตย์เราจะต้องมีตัวเนี้ยมี long run มี tempo มี interval แล้ว easy บางคนยังเข้าใจว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์จริงๆ
อืม
easy นี่สำคัญ
มันคือการ recovery ในวันที่หนักๆมาใช่ไหมครับอืม
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่านักวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่ตอนหลังที่ว่าซ้อมกันหนักๆเนี่ยแทนที่จะ ต้องเอาคำกล่าวของครูดินมานะ
อืม
ซ้อมแล้ว ซ้อมหนักซ้อมเร็วทุกวันซ้อมแล้วแทนที่จะประสบความสำเร็จอะไรนะสมหมายหรือชิบหาย ครูดินนี่เขียนแบบตรงใจอาจารย์มากเลยว่าอ๋อที่อาจารย์ซ้อมมาแล้วมันที่อาจารย์ทำได้โดยที่ว่าเราเนี่ย
อาอาครับ อืม
ตารางซ้อมเราเหมือนกับของ อาจารย์ทุกๆคนที่เขียนมา
อืมครับ แต่อาจารย์เก่งอย่างหนึ่งนะอาจารย์เรียนรู้เองพูดแล้วขนลุกอาจารย์
ฮะ
เรียนรู้เองประสบความสำเร็จเองเพราะสมัยก่อนนาฬิกาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทุกอย่างต้องเรียนรู้หา
ฮะ ไม่มี จนเด็กทุกวันนี้ว่าอาจารย์แล้วได้การมินก็ต้องให้หลิวใส่เพราะอาจารย์ดูไม่เห็นตัวมันเล็ก
ครับ
อาจารย์ก็ใส่พวกนี้เรือนละ350 ทานหมดอาจารย์ก็ทิ้งไป
เออครับ ครับ
29 ปีก็ยังใส่อยู่แค่นี้
เออครับแล้วอาจารย์เก่งผมชอบอาจารย์อย่างหนึ่งนักวิ่งบางคนฝึกซ้อมมามันเหมือนมันวิ่งเร็วก็จริงประสบความสำเร็จจริงแต่มันระยะสั้นของอาจารย์คงความการวิ่งแบบ
29 ปี
29ปี30ปีโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับอาจารย์
ก็ หลายๆคนบอกอาจารย์69แล้วยังไปแข่งเมื่อ2
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วที่ไปบ่อทองไปสาริกาบุรีไปแข่งกับ60แล้วอาจารย์ได้ที่1อ่ะมันมีเงิน 3,000อาจารย์บอกอาจารย์ก็ไม่รู้นะแล้วทุกคนสวัสดีครับคุณเตอะ
ครับ อืม ครับ
อาจารย์ก็ไม่รู้ว่า เรามีแรงบันดาลใจอะไร
อืม
นึกออกไหมฮะเพราะนั้นเวลาวิ่งเราก็ต้องมีความตั้งใจมีอะไรแต่เวลาซ้อมอาจารย์ก็จะวิ่งกับเด็กๆทุกคนก็บอกอาจารย์ซ้อมแค่นี้บอกครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่เวลาวิ่งจริงเราก็จะวิ่งเต็มที่
ครับ
นะฮะ ก็ขอให้นักวิ่งทุกคนนะประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็ใครที่อยากจะได้เก็บความรู้หรือว่า
ได้ครับ อืม
มันวิ่งมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นที่อาจารย์ชอบพูดว่ามันเหมือนศิลป์กับศาสตร์
ครับ
มันจะดูว่าง่ายก็ง่ายจะดูว่ายากก็ยากเพราะบางทีเนี่ยเราดูว่ามันง่ายนะแต่ทำไมมันทำไม่ได้
อืม ครับ
เพราะบางคนอาจารย์ดูว่า อันสวัสดีครับอาจารย์ก็ยังงงว่าทำไมเวลามัน เดี๋ยวนี้นะ คุณบอยสังเกตว่า นักวิ่งใหม่ๆอ่ะ สมัยอาจารย์ไม่มีไอ้พวกเนี่ยรองเท้าเนี่ยพวกลูกศิษย์ก็ซื้อให้อาจารย์อัลฟาไนกี้คู่นึง
อืม ครับ อาจารย์ใส่ Alphafly เดี๋ยวผม insert ให้นะครับ
นะเนี่ยอันนี้ก็อาจารย์ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่ามันดีตอนอาจารย์อายุ63 64เนี่ย
อืม
half อาจารย์วิ่งไปชั่วโมง 38แล้วเพราะอายุมาก
อืม
ตอน60วิ่งชั่วโมง29อาจารย์ใส่แอซิดมิซูโนมันเบาและบางมันไม่ใช่ดีไม่ดีนะมันเบาบาง
มันบางอ่าอ่าครับมันอืม
แต่มันไม่เด้งเพราะวิ่งเร็วๆมันก็ร้อนใต้ฝ่าเท้า
ครับ อืม
จนลูกศิษย์เห็นอาจารย์บอกอันไหนอาจารย์ลองอันนี้ใส่ ต้นปีอาจารย์วิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมที่กรุงเทพกระทรวงกลาโหมที่สนามหลวงได้มา
ครับ
5,000 ชั่วโมง 38 นาที
อืม
half จำได้เลยปีนั้น
อ๋อ
เสร็จแล้วพอซื้อรองเท้ามาก็ไปวิ่งพัทยา
อ่า
ซึ่งตอนหลังอาจารย์ไม่ค่อยลงเพราะว่าสู้พัทยาสู้เพราะอายุ60ไม่ได้
ครับ ครับ
พัทยาเหลือชั่วโมงครึ่งอ่ะมันลดไป8 นาที
โอ้โหเยอะมากเลยรองเท้ามันช่วยมากเลย
เรื่องจริงเลยเพราะว่า เสร็จแล้วพวกนั้นก็งงว่าเฮ้ยอาจารย์ไปทำอะไรมาปรากฏว่าโอ้ยรองเท้ามันช่วยเพราะว่า หนึ่งอาจารย์เป็นคนวิ่งเนี่ย ลงปลายเท้าตอนนี้จะบอกนักวิ่งว่าถ้าเราจะวิ่งให้ดีนะฮะ
อ่า ครับ
พยายามฝึก drill stride ทุกวัน
อ่า
drill stride ก็ที่อาจารย์ลงในพวก YouTube ไปนะ
ครับครับ
การลงซอยเท้าเข่าต่ำเข่าสูง
อืมอืม
การฝึก drill stride เพื่ออะไร
เดี๋ยวผมตัดอีกคลิปหนึ่งเป็นไปถ่ายตอนอาจารย์ดิวสไตล์แล้วก็อาจารย์วันนี้อาจารย์ซ้อมแล้วกันเดี๋ยวผมไปตัดซ้อมเลยนะ
เราจะได้เราการ เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะว่าการ
ครับ
drill stride ทำยังไง
ครับ
ซ้อม drill stride แล้วได้อะไรเหมือนที่ว่าหลายๆคลิปมาว่าอาจารย์ระเบิดปอดทำไมนะพวกนี้บางทีนักวิ่งใหม่ก็รู้แต่ศัพท์แต่ไม่รู้ความหมายหรือว่า
อ่า ครับ อืม ครับ
ไม่รู้ว่า สวัสดีครับคุณเบี้ยวสวัสดีครับ ไม่รู้ว่ามันเขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้ว่าซ้อมแล้วได้อะไร
ทำไปเพื่ออะไร
ทำไปเพื่ออะไรบางทีอาจารย์นึกไม่ทันตอนนี้เวลายูทูบเบอร์มาสัมภาษณ์อาจารย์อาจารย์บอกไป
ครับทำไปเพื่ออะไรครับ
อาจารย์ก็จะฝึกให้ดูว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นนักวิ่งก็จะชอบว่าตรงเนี้ยนะคือมันจะตรงใจเขาแบบว่า
อืม
เขาจะทำไงเขาวิ่งเร็ว
อืม
เริ่มแรกก็ต้องฝึก drill stride เพราะฉะนั้นต้องทำทุกวันบางคนก็จะว่าพอเรียนรู้ทำหนเดียวแล้วไม่ทำแล้วไม่ใช่ทุกวันนี้อาจารย์ก็ยังทำอยู่
ครับ ครับ อ่าครับครับ ครับ
ก่อนวิ่งแล้วก็ drill stride นะหลังวิ่งก็ยืดเหยียดพวกนี้มันจะมีประโยชน์หมดพวกนี้นะฮะ
อื ม ครับ ครับ ได้ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณสำหรับเคล็ดลับการวิ่ง MARATHON นะครับยังไงก็ฝากอาจารย์บุญมารุ่งมโนชัยด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับนักวิ่งทุกท่านขอประสบความสำเร็จบางแสน42แล้วเจอกับพี่เสือนะเจอกับพี่เสือ
ขอบคุณครับ ใช่ครับอาจารย์ใส่ชุดเสือตลอดนะฮะ
ใส่ชุดเสือนะเจอ
แล้วก็อยู่ด้านหน้านะครับแล้ว
อยู่ด้านหน้านะฮะ
ก็จะมีเสียงอาจารย์อยู่ประมาณ100-200 เมตรจะได้ยินเสียงอาจารย์แล้วครับ
ยินเสียงอาจารย์หายใจไปนะครับผม
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบ